สวัสดีค่ะ วันนี้มาก็มาเจอกับช่องแซ่บแบบมัมนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มากินแต่วันนี้มากินช็อกโกแลต
อืม
ช็อกโกช็อกโกแลตแหลนทอง
เหรียญ
เหรียญทอง
เหรียญทองไม่ใช่แหลนทองเว้าไทยเว้าลาวคุณพระช่วย อันแบบแบบว่าไทยบ่ค่อยแข็งแรงมาตรฐานปานใด
นี่คือสองยูโรสองยูโร
เอาชัดๆโชว์ชัดๆหน่อยจ้า คุณนาย
นี่ค่ะ
อือหือ
มันจะเป็นแบบว่าเหรียญเหรียญทองโอ้เจ็บ มันจะหวานมากเลย
ไหน ไหนไม่ดูหนูแกะ
บางทีก็จะแกะได้บ้างนะ
อ่าชับ
หนูจะชอบอมก่อน
อร่อยไหมคะ อือฮึ
อร่อย นี่มีเพิ่งซื้อมาเมื่อเมื่อวานหรือเมื่อเมื่ออะไร
เมื่อวาน
อืม
ยิ้มหน่อยค่ะ
กัดไปแล้ว
อือฮึ
<laughs> แข็งเนาะ
อือฮึ
มันมีเพียบเลยอ่ะ มีหนึ่งยูโรกับสองยูโร นี่คือหนึ่งยูโร
อือฮึ
ส่วน ส่วน นี่คือสองยูโร
อือฮึ สองภาษาเยอรมันว่าอะไร สองภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
สวาย
สวายอ้อยเหรอ หันหน้ามาดีๆ
อืม
ไปแล้วค่ะ ยิ้ม คนจวยยิ้มหน่อย อือหือสวัสดีค่ะก่อน หันหน้ามาดูกล้องหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะ เข้าใจภาษาไทยไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยลูก หรือจะให้เบาเล่าอ่ะสวัสดีค่ะเนี่ยค่ะลูกคนเอาทานัง <laughs> ไปแล้วจ้า